ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับเนาะมีธุรกิจอยู่แล้ว มีรายได้มีอะไรต่างๆเยอะมากมายที่เพียงพอในการเลี้ยงตัวเองแล้วแต่บางสิ่งบางท่านขาดรู้ไหมขาดเพื่อน ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจแห่งการนะครับอย่างที่บอกว่ามีมิตรสัมพันธ์ก็ย่อมมีเพื่อนจริงไหม นะครับมีเพื่อนดีๆนะครับ มันก็นำพาเราไปสู่บรรยากาศที่ดีๆ สุขภาพที่ดีที่จะเกิดขึ้น ผมเห็นหลายคนครับผู้เฒ่าผู้แก่นะพอเวลาเกษียณไปแล้วอยู่แต่บ้านเป็นไง เหงาเฉาสุดท้ายก็ เดินทางเร็วกว่าคนปกติจริงไหมฮะเข้าใจเขาเข้าใจความเดินทางเร็วไหม เพราะมันเฉาไงอยู่แต่บ้านอ่ะไม่มีความสุขอ่ะนะครับ บางคนก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่พอมีธุรกิจเครือข่ายมันได้ออกไงมันได้เพื่อนมันได้สังคมมันได้กิจกรรมนะครับแสดงว่าเรากำลังแบ่งปันในเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่ท่านรักเนี่ยนะที่สำคัญครับธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถต่อยอดและส่งต่อในเรื่องราวมรดกได้ นี่ความจริงนะครับ